สวัสดีครับเพื่อนๆ <coughs> ขณะนี้ก็กำลังจะเดินทางกลับบ้านอีกนะคะ คือกลับประเทศนอร์เวย์นะคะ <laughs> ไทยแหน่ลาวแหน่ผสมกันไปเนาะค่ะเนาะเว้าก็ได้บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็คือเรืออีกลำหนึ่ง ตอนนี้รถจอดอยู่ด้านล่างเนาะค่ะเนาะ รถจอดอยู่ด้านล่าง เพื่อสิรอขึ้นเรือเนาะค่ะเนาะ ดูบรรยากาศนะคะ อาจสิแนมบ่เห็นปานใดเนาะค่ะเนาะ เป็น ถ่ายให้ดูบรรยากาศด้านล่างนะคะ มื้อนี้เรือเต็มลำอีกแล้วแน่นอนเลยค่ะ คนที่บ่ได้เอาเรือมาก็เต็ม โอ้ เอารถมาก็เต็มหนึ่งอยู่ ตอนเมื่อกี้ย่างไปห้องน้ำเนาะค่ะเนาะ เห็น คนยืนท่าเต็มเลยค่ะ อันนี้เรือลำนี้ก็สิไปนอร์เวย์คือกันเนาะค่ะเนาะแต่ว่าบ่ได้ขึ้นลำนี้เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าบ่ได้ขึ้นลำนี้ค่ะ อันนี้สิไป ลงแคสเตนแซนเนาะค่ะเนาะ ไปลงแคสเตนแซนนะคะ อันนี้คือ เรือลำนี้จะใหญ่กว่าลำที่ ซูสิขึ้นไปเนาะค่ะเนาะ
More information is provided by our safety video, which is available on the ship's TV screens. Smoking is only allowed outside on deck 7. We kindly ask you to respect the no smoking areas. We wish all our guests a pleasant journey. Meine Damen und Herren, Superspeed ist in wenigen Minuten bereit zur Abfahrt. Wir bitten alle Besucher, das Schiff zu verlassen.
ใกล้สิได้เวลาออกแล้วค่ะ เขาเจ้าบอกแล้ว
Aufmerksam machen, dass das Auto während der gesamten Überfahrt aus Sicherheitsgründen geschlossen sein wird. Wenn Sie etwas von Ihrem Wagen haben, bitte holen Sie es vor der Abfahrt. Wir bitten jeden einzelnen Gast, sich mit den Sicherheitsvorschriften des Schiffes vertraut zu machen. Besonders möchten wir Sie darauf aufmerksam machen, dass der Sicherheitsplan
แต่ นั่นคือลำนั้นเนาะค่ะเนาะ ที่
Weisen wir auf das Sicherheitsvideo hin.
สิเดินทางไปนอร์เวย์คือกันนะเป็นเรือของ ลำนั้นที่ซูสิต้องไปเนาะค่ะเนาะ ถ้าเบิ่งกันดีๆสิเห็นได้ชัดเนาะค่ะว่าเรือลำนั้นจะเล็กกว่าลำที่ไปแคสเตนแซนเนาะค่ะเนาะ แต่ลำนั้นจะไปลงเมืองอีกเมืองหนึ่งลาวิกเนาะค่ะเนาะ คือมันสิ ใกล้หม้องซูอยู่น่ะจ้ะแฟวตัวนั้นเนาะท่าเรือท่านั้นสิใกล้หม้องซูอยู่ ก็เลยสิลงอีกลำหนึ่งเนาะค่ะเนาะ สิลงลำสิลงไปลงท่านั่นเนาะค่ะเนาะแต่ว่าท่านี้ถ้าเกิดไป มันก็ไปนอร์เวย์คือกันเนาะค่ะเนาะนี่ลำนี้ไปนอร์เวย์คือกันแต่ถ้าขึ้นไปนี่ คือ 300 กิโลเนาะค่ะเนาะขับมาจากท่าเรือมาหาหม้องที่สูอยู่ คือมันไกลค่ะไกลมาก กับ เรือที่ คือเทียบกับเรือที่ Sue สิลงไปนั่น เรือลำนั้นก็คือ ขับรถแค่ประมาณ 35 นาทีฮอดหม้องสูอยู่เนาะค่ะเนาะ ท่าเรือที่สูขึ้นไป เดี๋ยวจักหน่อยค่ะเรือเทียบท่าทั้งสองลำแล้วแต่ว่าลำนี้สิออกก่อนเนาะค่ะเนาะลำนี้รู้สึกว่าสิออกเที่ยง เที่ยง 15หรือเปล่าคะเรือจะไปออกไปคริสเตียนเซน ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นเที่ยง 12:15 น.นะคะเนาะ เรือสิออก ถ่ายดูบรรยากาศที่เห็นเป็นเรือลำเหลืองๆอยู่ข้างเทิงเนาะค่ะเนาะเป็นเรือลำน้อยๆสีเหลืองๆเนี่ยเรือเด้อค่ะเรือ ถ้าเกิดมีฉุกเฉินอิหยังเนาะค่ะเนาะ เขาก็สิเอา เรือตัวนี้ลง ให้คนแต่ว่าหมายถึงว่าผู้โดยสารไปเบิดบ่มันก็อาจสิไปบ่เบิดดอกค่ะ แต่หมายถึงก็คือ ช่วยได้ส่ำใดก็ส่ำนั้นเนาะค่ะเนาะถ้าเกิดสมมุติว่ามี อิหยังฉุกเฉินเนาะค่ะเนาะ เรือลำนี้จะใหญ่มากนะคะใหญ่ยาวค่ะ ใหญ่ยาวเนาะค่ะเนาะใหญ่ยาว ถ้าเกิดผู้ใดได้เบิ่งอันหนังเรื่องไททานิกก็สิรู้เนาะค่ะว่ายามเขาเอาเรือลง ให้คนลงเรือลำหนึ่งก็บ่รู้ว่าแต่ละลำได้หลายปานใดบรรจุได้หลายปานใดถึง20คนบ่ก็บ่รู้เนาะ สิมีฉุกเฉินค่ะ คือบรรยากาศรอบๆท่าเรือของเรานะคะ อันนี้ก็จะเป็นสะพาน คือตึกของหันเนาะค่ะที่เห็น เป็นรูปคล้ายๆอัน มีธงมีหยังอยู่เป็นตัวซีเนาะค่ะเนาะ มันสิเป็นตึก ที่ให้คน เข้าไปเช็กอินแล้วก็ หมายถึงพวกที่บ่มีรถเนาะค่ะเนาะมาโดยที่บ่มีรถ สิไปเช็กอินหม้องหั้นเนาะค่ะเนาะแต่คนมีรถคือสิเช็กอินเข้ามาเลยแต่บังเอิญ ไอ้อิหยังก็ หม้องติดหน้ารถใส่กล้อง มันพังเนาะค่ะเลยบ่ได้จับให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ตอนเข้ามาอันนี้คือพอเขาเช็กอินแล้วเขาก็สิมี แบบคล้ายๆคือสะพานเนาะค่ะนะย่าง จากหม้องเช็กอินเข้ามาขึ้นเรือตัวนี้สะพานตัวนี้ก็สิมาจากนี้ก็สิมา ถ้าเห็นสะพานอีกด้านนั้นก็สิไปอีกเรือลำหนึ่งเนาะค่ะเนาะด้านนั้น แต่สะพานตัวนี้ก็สิมาเรือลำนี้เนาะค่ะมาแคสเตียนแซนนะคะเนาะ ขึ้นแคสเตียนแซนแต่เขาปิดไปแล้วนะคะเนาะจะปิดไปแล้วจะมาเชื่อมอยู่ตรงนี้นะคะเนาะ เราจะมาดูกันนะคะเนาะ เรือกำลังจะออกแล้วถ้าทุกคนเห็น เชือกที่ เขากำลัง ดึงเชือกขึ้นเนาะค่ะเนาะ ดึงเชือกขึ้นนะคะเนาะ มาชมบรรยากาศไปด้วยกันเนาะค่ะเนาะ นี่คือ ขณะจะเดินทางกลับบ้านแล้วค่ะเนาะ เดี๋ยวเราก็มาดูกันอีกทีเรือกำลังจะออกอีกทีนะคะเนาะ จะถ่ายให้ดูอีกคลิปนึงนะคะเพราะว่ามันจะยาวเกินไปค่ะ ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะ ไปชมกันอีกทีอีกรอบนะคะคลิปต่อไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ที่มาติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ